สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคม 2568 ช่วงนี้การงานและการเงินของท่านนั้นเป็นยังไงบ้างราบรื่นหรือว่าติดขัดมีปัญหา หวังสิ่งใดจะได้มาหรือไม่ แล้วท่านจะมีโชคมีลาภหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นมาเริ่มต้นที่การงานของชาวราศีเมษก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีเมษช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีนะคะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการทำงานด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานเก่งสู้บู๊ลุย มีคนจับตาดูท่านอยู่ค่ะ เพราะงานที่ท่านทำจะทำให้มีชื่อเสียง คนจะจับจ้อง มีคนสนใจจะมีคนเข้ามานำเสนอ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท่านในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันกับที่ท่านทำงานอยู่จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านท่านจะได้รับแรงบันดาลใจจากการทำงาน บางท่านจะตัดสินใจนำงานประจำไปต่อยอดรับเป็นงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำท่านจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้นะคะฉะนั้นขอเตือนนิดนึงช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังการลงทุน และการที่ท่านจะทำอะไรใหม่ๆถ้าเรื่องนั้นนะคะจะต้องนำเงินไป เกี่ยวกับการถ้านำเงินไปใช้จ่ายในเรื่องการทำงานขอให้ท่านนั้นศึกษาหาความรู้และเรียนรู้จะดีที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ามีใครก็ตามมาชักชวนท่านไปลงทุนหรือว่าทำอะไรร่วมกับเขานะคะคืออย่าไว้ใจคนง่ายช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงระวังนะคะถูกหลอกให้ลงทุน อุ้ยลงทุนเลย100 บาทแล้วเดี๋ยวอีก5 วันนะ ท่านจะได้กลับมาเป็น1,000 บาทคือกำไรอู้ฟู่มหาศาลมาให้ท่านระวังให้ดีๆนะคะและอย่าทำตามกระแส เห็นคนอื่นทำทำบ้างไม่เอาค่ะให้ท่านระมัดระวังภาพลวงตาสิ่งที่ท่านเห็นนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ถ้าท่านสนใจที่จะลงทุนหรือว่าทำอะไรก็ตาม ให้เริ่มต้นศึกษาเรียนรู้หาความรู้ มีความรู้แน่นๆแล้วค่อยลงมือทำนะคะระวังถูกหลอกถูกโกงค่ะระวังมิจฉาชีพด้วยถ้ามีใครโทรเข้ามาแปลกๆไม่ต้องรับสายไม่ต้องคุยนะคะพอคุยแล้วเขาจะมีวิธีหว่านล้อมให้ท่านนั้น นำเงินไปลงทุนนะระวังให้มากๆนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะเป็นช่วงที่จะมีงานเข้ามามากกว่า หนึ่งอย่าง ท่านจะได้ทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายจะได้ช่วยเหลือคนอื่นและต่อมาสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าท่านเป็นคนที่ชอบทำอะไรรวดเร็ว และเป็นคนที่พูดจาผงผางคิดยังไงพูดอย่างนั้น ฉะนั้นขอเตือนหนึ่งท่านจะต้องไม่ทำอะไรรวดเร็วจนเกินไประวังงานผิดพลาดเสียหายเพราะการกระทำของตัวเองขาดความละเอียดรอบคอบอุ้ยงานนี้ทำประจำไม่เป็นไรทำทำแล้วส่งไม่มีการตรวจทานนะคะต่อมา ไม่จำเป็นไม่ต้องพูด เพราะว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่อุ้ยขอโทษนะคะพูดแล้วแบบเจ็บจี๊ด ท่าน เป็นคนที่คำพูดแบบร้ายกาจมาก เป็นคนที่ มี น้ำผึ้ง น้ำมีดโกนอาบยาพิษนะอาบน้ำผึ้ง แบบพูดจาแบบนิ่มๆแต่เชื่อเฉือน ฉะนั้นจะต้องระวังคำพูดและที่สำคัญต่อมานะคะ อย่าใจร้อนนะ ใจเย็นบ้างเพราะช่วงนี้ท่านจะได้พูด คุยกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะจะมีการประชุมมีการรวมกลุ่ม จะมีการ ปรึกษาหารือเรื่องงานนะคะขอให้ท่านใจเย็นๆนะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเป็นคนที่ คือใช้คำว่า ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะคะฉะนั้น ฟัง ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดไม่ต้องเสนอความคิดเห็นนะคะโดยภาพรวมการงานมีข่าวดีเกิดขึ้น บางท่านจะมีโชคลาภจากงานด้วยนะ การพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆจะสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาว ราศีเมษการเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วง ท่านมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆนะคะมีคนเข้ามานำงานมาให้มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือและนี่จะเป็นที่มาของรายรับของท่านด้วย จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน อาจจะชักชวนท่านไปทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันอย่าลืมที่เตือนนะคะ ท่านมีดวงได้เงิน มีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้รายรับพิเศษจากงานพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำ มีคนช่วยเหลือ อยู่เบื้องหลังสนับสนุน support ท่านด้านการเงิน ถ้าการเงินมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะและต่อมามีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจด้วย จะมีคนให้ของ ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีคนให้สิ่งของมีคน ชวนไปทานอาหารอร่อยๆเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอะไรประมาณนี้ บางทีนะคะมีคนชวนไปเที่ยวด้วยนะ เป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่ท่านไว้วางใจคู่ซีนี่แหละค่ะ มีดวงได้สิ่งของสวยงามอยากได้อะไรจะได้นะคะ และเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะ หมุนเงินเก่งหาเงินเก่ง ท่านใดที่ทำงานเพียงช่องทางเดียว ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีกินมีใช้ ถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้เงินนะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่านั่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้ นะคะ ท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ อย่าเข้าเว็บไซต์บ่อย เดี๋ยวท่านจะเจอของล่อตาล่อใจหลอกให้ซื้อ บางอย่างมีอยู่แล้วแต่อยากได้เพิ่มไม่ได้สิลดราคาเดี๋ยวซื้อไม่ทันคนอื่นซื้อมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอารมณ์ประมาณนี้ท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากเลยนะเนี่ยอยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะให้ท่านระมัดระวังอย่างหนึ่งนะ ระวัง จะได้สินค้าไม่ตรงปกนะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงระวังโดนหลอกให้โอนเงินนะเนี่ยมีดวงเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียเสียไปแล้วมานั่งเจ็บใจในภายหลังฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการซื้อสินค้าการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วงนี้ระวังให้มากๆท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายถ้าจะรับออเดอร์จากลูกค้า พยายามเก็บค่ามัดจำทุกครั้งไม่ใช่พยายามให้ท่านเก็บค่ามัดจำทุกครั้ง และให้เก็บในจำนวนที่ถ้าเขายกเลิกออเดอร์หรือรับไม่ตรงตามที่ท่านนั้น รับไม่ตรงตามจำนวนที่เขาได้ออเดอร์ท่านไว้ท่านจะต้องไม่ขาดทุนไม่เสียหายอย่าใจดีนะคะช่วงนี้ ท่านใดที่ค้าขาย นะคะระวังโดนเท ระวังโดนหลอกให้สต็อกสินค้านะคะ โดยภาพรวมมีโชคลาภด้านการเงินค่ะแต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าเงินที่ท่านจะได้นั้นจะมาจากงาน มาจากการลงมือทำ มาจากสติปัญญาหรือมีคนช่วยเหลือ ท่านมีเสน่ห์ค่ะมีคนคอยช่วยเหลือดีทั้งเรื่องการงานและการเงินทั้งหมดทั้งมวลนี้อะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านใจฟูนั่นคือโชคลาภนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่แนะนำ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ